สวัสดีครับนี่วันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับยิ้มแก้มปิเลยวันนี้นะครับเราได้ของขวัญจากวอลต์ดิสนีย์และ Shopee นะครับในแคมเปญเลยครับแม่หญิง
Shopee ห้าจุดห้า
ให้ของขวัญน้องภูมิมากล่องใหญ่เลยนะครับโอ้โห นี่นะครับแกะแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับโอ้โหหน้ากล่องนี่เป็นกล่องวอลต์ดิสนีย์เลยนะครับโอ้โห
มีโดตูนอยู่น้ำงาด้วย
มีใช่มีการ์ตูนฮิตๆเต็มเลยทั้งอะไรเนี่ยมิกกี้เมาส์นะครับไอรอนแมนนะครับนี่เอ้าเขามีกระดาษอะไรมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยนี่เขาเขียนว่า Baby poom TV ด้วยนะครับ
ใช่
มาเดี๋ยวลองมาเปิดดูกันเลยครับทันทันทันมาดูครับว่าได้อะไรบ้างครับโอ้โห มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวให้แม่หญิงหยิบมาดูก่อนแล้วกันทีละชิ้นมีกระดาษมานะครับอ๋อน่าจะเป็นจดหมายถึงเรานะครับ
ลุง ดูดิ
อะไรครับ โอ้โห เบบี้ภูมินี่ อันนี้เป็นอะไรแม่หญิง
แปรงสีฟันยาสีฟันสำหรับเด็กของโฟคาริว
แล้วก็มีอะไรครับ
โอ
ฟัวคอริวเห้มือนเดิมก็เป็น
ใช่
ยาสีฟัน
ยาสีฟันแต่นี้เป็นพวกการ์ตูนไง
น่า อ๋อน่าจะเป็นของวอลต์ดิสนีย์ที่มีขายอยู่ใน Shopee
ใช่
โอเค
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรครับ
รู้จักป่ะ
โดดูน
ตัวการ์ตูนเป็นตุ๊กตาไง
เป็นตุ๊กตาใน
การ์ตูนเรื่อง Toy Story
อันนี้น่าจะเป็น
น้ำยาบ้วนปาก
สบู่
ของเด็กเหรอ
ยาบ้วนปากใช่ยาบ้วนปากเด็ก
โอ้
หนูอะไรที่พันหมดเลยอ่ะ
มันเป็นพวกยาสีฟันแล้วก็เซตพวกแปรงฟัน
อ๋ออะไรครับเป็นยาสีฟันก็ใช่เพราะมันเป็นฟัวคาริวอ่าได้แปรงสีฟันด้วยเห็นไหม
ยาสีฟันใช่
มันจะมีตัวการ์ตูนตามกล่องนะครับ
อันนี้น้องภูมิก็ใช้อยู่นะตอนนี้ใช้น้องภูมิใช้ไอรอนแมน
อ๋อ
ใช่สีแดง
อ่า
อันนี้เป็นที่พ่นมา
เอาได้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวหมดหรือยังครับหมดแล้วคราวนี้เอ้ยเดี๋ยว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 เหลือในกล่องนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรโหตอนนี้นะครับพ่อนุก็ตื่นเต้นแล้วนะครับนี่เป็นกล่องเล็กลงมานะครับ
นี
เอ้ยโอ้โหอย่างเท่เลยโอ้โหเขาไปเอารูปน้องภูมิมาจากตรงไหนเนี่ยในเพจใช่ไหม
เหมือนไหม
เปลี่ยน
หน้าดูดิดูหน้าดิทำหน้ายังไง เออโอเคอ่ะเดี๋ยวให้แม่แกะให้ครับเทนเทนเทนโอ้ เฮ้ย
ภูมิรู้ได้เหรอ
น้องภูมิแล้วทำไมมันมีหลายอันเลยอ่ะ
มีของใครบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
ของเด็กของผู้ใด
ของผู้ใหญ่สองอันอ่ะอย่างนี้เราเป็นของใครมั่งอ่ะ
มีของภูมิ
ภูมิ
ของหนู
นี่ของพ่อแล้วก็อันนี้
ของแม่
ของแม่เอ้ยมีสามคนเลยเย้ อ่ะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้องภูมิลองใส่ให้ดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาให้ดูกันอีกทีนะครับไปเย้ นะครับตอนนี้น้องภูมิก็เปลี่ยนชุดนอนนะครับที่วอลต์ดิสนีย์ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ขอยืนดูเท่ๆหน่อยไซส์อาจจะเผื่อโตนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้น้องภูมิก็โตเร็วนะครับตัวใหญ่นิดนึงแต่ก็ใส่ได้นะเนี่ย
ได้ใส่ได้
ใส่นอนได้นะอาจจะใส่ได้แบบนานเลยนะครับเพราะว่าตัวใหญ่อยู่ลายนี้เป็น Toy Story นะครับหมุนให้ดูหน่อยหมุนให้ดูหน่อย
หมุนหมุนหมุน
โอ้โห
หันหลัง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 
อ่า หมุนรอบตัวหมุนรอบตัว
หมุนหมุนหมุน
อ่า พอพอพอเดี๋ยวมึนหัวเรียบร้อยนะครับก็มีของพ่อนุด้วยแล้วก็ของแม่หญิงนะครับก็ต้องขอบคุณวอลต์ดิสนีย์กับ Shopee มากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้ Baby poom TV นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันใน Shopee ออนไลน์ด้วยนะครับใครอยากได้สินค้าของวอลต์ดิสนีย์ก็เข้าไปเลือกกันได้เลยนะครับใช่เปล่า
ใช่
โอเคปิดคลิปครับผม
กดแชร์ให้พูดด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย